รักของคุณครูอายทุกคนนะคะ เข้าสู่วิชาภาษาไทยค่ะ โดยในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องของ หอนำนั่นเองค่ะ หอนำนะคะก็คือ นักเรียนรู้ไปแล้วคือหอหีบเนี่ยนำหน้าพยัญชนะใช่ไหมคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องหอนำนอหนูนะคะ คือหอหีบ แล้วตามด้วยนอหนูใช่ไหมคะ แต่ในวันนี้เราจะมารู้จักหอนำอะไรกันนั้น เดี๋ยวไปเรียนกันเลยค่ะ หอนำวันนี้ที่เราจะเรียนคือหอนำวอ นั่นก็คือหอหีบนะคะนำหน้าวอแหวนนั่นเองค่ะ คือมีหอหีบแล้วตามด้วยวอแหวนนะคะ หอนำวอ มาดูกันที่ คำแรกค่ะ จากรูปภาพนะคะ คัพเค้กเป็นขนมใช่ไหมคะ มีน้ำตาล ช็อกโกแลต มีครีมแบบนี้ เด็กๆคิดว่ารสชาติของมันเป็นอย่างไรคะรสชาติของมันก็จะต้องหวานใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาสะกดคำว่าหวานกันค่ะ หอ วอ อา นอ หวาน อีกรอบนะคะ หอ วอ อา นอ หวาน หวานก็คือรสชาติใช่ไหมคะที่เรากินกันนะคะ เมื่อทานของหวานก็จะรู้สึกมีรสชาติหวาน ฉะนั้นแล้วถ้านักเรียนทานของหวาน อย่าลืมแปรงฟันด้วยนะคะ ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวฟันจะผุเอาได้ คำต่อ ไปค่ะ เป็นซี่ๆมีด้ามจับแบบนี้นะคะ เด็กผู้หญิงหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันนะคะ หรือเด็กผู้ชายถ้ามีผมยาวก็จะต้องใช้นะคะ จัดแต่งทรงผมของเรา อันนี้ก็คือ หวีใช่ไหมคะ หวี หอ วอ อี หวี สะกดอีกครั้งนะคะ หอ วอ อี หวี หวีนี้มีไว้สำหรับจัดตกแต่งทรงผมของเรา ให้เรียบร้อยนะคะ มาที่คำต่อไปค่ะ จากรูปภาพนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ สองมือประกบกันแบบนี้นะคะ เขาจะต้อง ไหว้นั่นเองค่ะ เรามาสะกดคำว่าไหว้กันนะคะ หอ วอ ไอ ไหว ไม้โท ไหว้ อีกรอบนะคะ หอ วอ ไอ ไหว ไม้โท ไหว้ ไหว้นะคะก็คือเอกลักษณ์ของประเทศไทยของเรา คนไทยเราไปไหนมาไหนเจอกันก็ต้องยกมือไหว้สวัสดีใช่ไหมคะ เด็กๆไปเจอผู้ใหญ่นะคะ ก็ยกมือไหว้บอกสวัสดีครับ สวัสดีค่ะนะคะ จะน่ารักมากๆ ต่อไปค่ะ นอนตาปลือแบบนี้มีแผ่นเจลแปะหน้าผาก และมีน้ำมูก เด็กๆหลายคนอาจจะเคยมีอาการแบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งอาการแบบนี้เขาเรียกว่า หวัด หวัดนะคะ เดี๋ยวเราลองมาสะกดคำว่าหวัดกันค่ะ หอ วอ อะ ดอ หวัด หอ วอ อะ ดอ หวัด หรือที่เด็กๆรู้จักกันคือไข้หวัดนะคะ หวัดจะมีอาการอย่างไร ตัวร้อนนะคะ จาม ไอ มีน้ำมูก ปวดหัว ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็มีโรคชนิดหนึ่งที่คล้ายๆกับหวัดเลย นั่นก็คือโควิด-19 ใช่ไหมคะ ฉะนั้นนักเรียนนั้นจะต้องสังเกตอาการของตนเองด้วยนะ ว่ามีอาการแบบข้างต้นบ้างหรือเปล่านะคะ คำต่อไปค่ะ คำสุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งนี้เด็กๆอาจจะเคยพบเห็นนะคะ หรือใครอาจจะเคยเป่าแล้วก็ได้ แบบนี้นะคะ คือชื่อเหมือนกับสัตว์ที่มีปีกเลย แต่ไม่สามารถบินได้ มันคืออะไร นกหวีด นกหวีดนะคะ เรามาสะกดคำว่านกหวีดกันค่ะ นอโอกอนก หอวออีดอหวีด นกหวีด อีกครั้งนะคะ นอโอกอนก หอวออีดอหวีด นกหวีด นกหวีดนะคะ ก็คือเอาไว้เป่าใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีเสียง ซึ่งคนที่ใช้นะคะ ส่วนใหญ่ก็คือคุณตำรวจ เป่านกหวีด ปี๊ด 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 โบกจราจรนะคะ นกหวีดนี้เมื่อเป่าแล้วก็จะมีเสียงออกมา สำหรับวัน นี้นะคะจบแล้วกับหอนำวอนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าเราจะมาเรียนหอนำตัวอะไรอย่าลืมติดตาม และ อย่าลืมทำงานที่ได้รับมอบหมายเอาไว้นะคะ เขียนให้สวยงาม ระบายสีให้สวยงาม ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่เข้ามาเรียนในวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย